สวัสดีค่ะทุกคนมาเช้าวันจันทร์เลยนะคะเรียกว่ามาปลุกให้ทุกคนตื่นค่ะจากความงงงวยทั้งหลายนะคะเพราะว่า lisa ขยับแล้วค่ะเมื่อวานที่ผ่านมานี้เองนะจ๊ะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเมื่อวานค่ำๆของเกาหลีด้วยนะคะหลังจากที่แอดได้โพสต์ภาพว่าสาวๆเดินทางถึงเกาหลีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็อยากจะถามว่าน้องลิสของเราเนี่ยแหมใส่ถ่านกี่ก้อนนะหรือว่าใช้แบตชาร์จหรือเปล่านะคะทำไมพลังถึงเยอะล้นหลามขนาดนี้นะคะหรือว่าได้ชาร์จนะนอนหลับบนเครื่องมาแล้วหรือเปล่าจ๊ะเพราะว่าเจอน้องปรากฏตัวค่ะถึง2คอนเสิร์ตด้วยกันนะคะเรียกว่ากลับมาปุ๊บก็ออกงานปั๊บเลยทีเดียวนะจ๊ะ อันแรกก็ไปเชียร์หนูมินนี่ค่ะแล้วก็บรรดาเพื่อนๆนะคะใน G Idol ด้วยนะคะเพราะว่าน้องมินนี่ก็มีคอนเสิร์ตนะจ๊ะที่เกาหลีใช่ไหมก็หลายคนพูดถึงความสัมพันธ์นะของน้องนะรวมไปถึงแทกุกไลที่ยังคงเหนียวแน่นนะคะไม่ว่าน้องจะไปโผล่คอนเสิร์ตเนี่ยจะไปกับใครนะจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเนี่ยน้องก็สามารถไปได้ด้วยอย่างสง่างามนะคะเพราะว่าก็จะเห็นว่าถ้าคนไหนจะให้เป็นเพื่อนเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนเห็นชัด เห็นกันไปเลยอะว่ามาด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้พูดในเคสที่ว่าไม่ว่าจะไปเดินกับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ตามนะคะน้องสามารถแสดงออกได้อย่างชัดเจนไร้ข้อครหานะจ๊ะอันนี้ก็คือไปดูนะมินนี่เรียบร้อยแล้วยังไม่พอค่ะสร้างความแตกตื่นนะคะถ้าฟังเสียงในคลิปนี้เขาก็จะแบบใช่ lisa ไหมใช่ lisa ไหมนะคะแอดขออนุญาตนะคะนำคลิปนี้มาลงด้วยให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ JKV Lisa นะคะขอบคุณมากเลยที่เก็บภาพของน้องเอาไว้ได้ทันนะคะ ก็ถ้าเดินเท่ๆแบบนี้กับหมวกเซลีนตะโกนมาแต่ไกลนะคะก็ยากที่จะเป็นคนอื่นจริงๆแหมแต่ก็พูดยากเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไอดอลเกาหลีหลายคนรวมไปถึงนักร้องศิลปินก็หันมาใช้เซลีนกันอื้อเลยนะทุกคนนะก็เป็นกระแสเนาะอย่างที่เรารู้กันนะคะแต่อันนี้เขาก็บอกว่า lisa แน่แล้วนะคะซึ่งไม่ใช่แค่น้องลิสคนเดียวนะจริงๆแล้วเนี่ยมีศิลปินเกาหลีแล้วก็ดาราคนดังอีกเพียบเลยค่ะที่ไปดูนะคอนเสิร์ตนะ bruno มานะคะทุกคนแหมก็ระดับ bruno มาไปอะเนาะเอาสรุป bruno มาหรือ bruno ไปอะงงละ bruno มาสนะ <laughs> เดี๋ยวหลายคนมาแอดอย่ากวนแต่เช้าสิงงวันจันทร์นะไม่ว่าจะเป็น RM นะคะ BTS ก็ไป รวมไปถึงที่ทำให้แตกตื่นมากๆเลยก็คือสาวน้อย blackpink ของเรานะคะงงหนักมากว่า ไปด้วยกันหรือเปล่าหรือว่าไปโผล่กันคนละจุดเพราะว่าต่างคนต่างไปกับเพื่อนไหมเพราะเขาก็บอกว่าเจอ jennie ไปดูคอนเสิร์ต bruno มาสกับพี่ฮยอนจีนะคะ jennie ไปกับพี่ยอนจีใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าแล้วก็เจอโรเซ่ด้วยก็ไปดูกับเพื่อนของเธอแล้วก็เวลาเข้าไปนั่งตรงไหนก็คือหวีดมากแตกตื่น ทั้ง Bruno Mars ทั้ง Blackpink โอ้โห อะไรกันเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รวมไปถึงน้องลิสด้วย ที่เขาเรียกว่าแฟนคลับหรือ Blink ก็โชคดี ไปเจอลงกระจกคุยด้วยอีก เพราะฉะนั้น confirm เลยว่านี่คือ lisa แน่แล้วนะคะ ซึ่งบอกว่าคือจะเห็นว่าดวงตาน้องน่ะดูเหนื่อยๆก็จริงนะคะ แต่ดูรอยยิ้มสิคะ โอ้โห เฟรชชี่มากเมื่อเจอกับแฟนๆนะคะ แล้วจะบอกว่าน้องเป็นคนที่ยิ้มเต็มแล้วแบบทรงปากน้องสวยมากนะ ทุกคนสังเกตสิ คือเป็นคนที่ยิ้มแล้วแบบปล่อยพลังสุดอะร่าเริงสุดนะคะ นี่แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆมีอีกหลายคนค่ะที่ไปคอนเสิร์ตนะคะ มีน้องแชงกระโดดโลดเต้นด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อย่างที่บอกว่าที่เขาจับตากันก็คือหนุ่ม V BTS ก็ไปด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจว่า member ของ BTS จะไปกี่คนเนาะที่แน่ๆเห็น RM เห็น V ใช่ไหม เขาก็เลยจับตากันว่า เอ๊ะ จะแบบไปนั่งหรือว่าไปดูกับ jennie หรือเปล่านะ แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้เห็นนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าแยกกันดูหรืออะไรยังไงเนาะอ๋อมีอีกภาพหนึ่งออกมาเหมือนน้องแชงกับ jennie จะเดินอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แต่ว่าเอ๊ะหนูลิสไม่แน่ใจว่าแยกไปดูกับเพื่อนตัวเองอีกต่างหากด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งก็เรียกว่าก็มีหลายเพจค่ะติดตามนะ แล้วก็เอาภาพน้องลิสมาลงว่า โอ้โห lisa มีความโดดเด่นมากในคอนเสิร์ตของ Bruno Mars ที่จัดขึ้นที่เกาหลีใต้นะคะ เรียกได้ว่าแทบจะเด่นกว่าเจ้าของงานไปแล้วนะทุกคน ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอให้เป็น Have a good day นะคะ